นิพพุโต จะ ตุวัง ภวะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัส ให้แจ้ง แต่ถ้าไปบอกโยมให้โยมมาแก้ไขให้ แก้ปัญหาให้ไม่แก้ให้ ก็ถือว่าบอกไม่ถูกที่
วันนี้ผัดกะเพราหมูกับลูกชิ้น ผัดกะเพราหมู กับลูกชิ้น ผัดกะเพราหมูร้อนๆ แล้วก็มีน้ำปานะน้ำอัดลม ผัดกะเพราหมูชิ้นใหญ่ คุณครูก็ช่วย ตักช่วยเท จะได้เร็ว วันนี้ฉันผัดกะเพราหมูกับลูกชิ้น